ก็สวัสดีครับวันนี้ครูผิงนะครับแซ่หลี่สายเศกนะครับเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับสำหรับคนที่ตกงานนะครับ ก็ ติดตามนะครับในทีไลน์ครูผิงก็ได้นะครับหรือ Messenger นะครับ Facebook นะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับ สื่อผิงแซ่หลี่นะครับสายเศกนะครับ ตรงนี้ วันนี้ครูผิงจะเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับถ้าใครเข้ามาช่องนี้คือว่าโชคดีนะครับ มาดูนะครับอยู่ช่อง YouTube ครูเองกำลังเริ่มมาใหม่นะครับโอเค วันนี้ถ้าใครที่มาดูช่องครูผิงนะครับ จะได้การงานทำนะครับ คนที่ยังตกงานอยู่ว่า โควิดเนี้ยเขาตัดงานเขาหักเงินเดือน 5,000 6,000 ไม่เป็นไรครับ มาทำกิฟฟรีนก็ได้นะครับ หรือว่าทำนะครับครูกิฟฟรีนก็ให้อยู่แล้วนะ5,000หรือ10,000หลายหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ เพียงแต่ว่าคุณมาหุ้นส่วนมารายได้ที่2ของคุณโอเคเนาะวันนี้ครูผิงจะบอกว่าโอเค ครูนะครับจะมาบอกว่านะครับ ธุรกิจขาดทุนนะครับ เพราะไม่รู้สิ่งนี้ นะครับ ไม่รู้เรื่องนี้นะครับโอเค มีอะไรมั่งนะครับสำหรับคนที่เขาอยากจะทำธุรกิจนะครับ อยากจะทำการค้า เช่น เขาอยาก ขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เขาก็ไป <coughs> กินน้ำหน่อยครับโอเค ลงทุนไปซื้อเสื้อผ้ามาเลยนะครับเขาลงทุนไปซื้อเสื้อผ้ามาเยอะแยะนะครับ เรายังไม่หาลูกค้าเลยว่าเขาชอบอะไรนะครับ นั่นแหละครับเราไปไม่ได้นะครับ เราต้องมีลูกค้าว่านะเขาชอบไซส์ในแบบนี้เราต้องหาลูกค้าเราไปก่อนนะครับ เช่นมี ลูกทีมครูนะครับครูผิงคนหนึ่งนะครับ เขา สองมีสามีภรรยาเขาอยากมีรายได้นะครับ เห็นเขาทำแล้วอยากทำนะครับ เขาก็โอเค ลงทุนไปซื้อประมาณหมื่นกว่า ก็อย่าเพิ่งทำเลยนะครับ คนทำคนนะครับ อยากทำจริงเหรอนะครับ ก็ไม่ศึกษาเรียนรู้นะครับ ไม่ศึกษานะครับ ไม่หาลูกค้าก่อน คนก็เอาเงินไปซื้อเลยครับ ประมาณหมื่นกว่า เป็น Silver Star นั่นแหละ ซื้อมาแล้วไปหา เอาของมาแล้วไปหาลูกค้าไง ทีนี้คนไหนก็ปฏิเสธ ความหวังคือว่าเขาก็อยากมีรายได้เหมือนคนอื่นนั่นแหละ นะครับ ความหวังเป็นความสิ้นหวังนี่เห็นไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้จัก เรายังไม่มีลูกค้าเลย เรายังไม่มีประสบการณ์เลยนะครับ เราอยากทำอะไรต้องเรียนรู้หาลูกค้าก่อน แล้วค่อยไป ลงทุน ซื้อมานะครับ มันนะครับเป็นแบบนั้น เพราะในข้อที่หนึ่งนี่สำคัญนะครับธุรกิจเจ๊งขาดทุน เพราะไม่รู้เรื่องนี้ ไม่รู้สิ่งนี้สามสิ่งนี้นะครับ เพราะ ธุรกิจอะไรก็แล้วตามนะต้องเป็นคนที่รู้จริง ๆ นะครับ เพราะว่า ข้อหาที่สองนะคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับ หาจุดขายนะครับ ที่แตกต่างเขาคนอื่นที่เขาไม่มีอ่ะนะครับ เราจะอะไรที่เขาไม่มีอ่ะนะครับ เช่นทางกิฟฟรีนนะครับซิมดิ้งเขาไม่มีใช่ไหมเราจุดเราได้เปรียบเลยน้ำทับทิมเขาไม่มีใช่ไหมครับ เรามีบริษัทกิฟฟรีนเรามีนะครับ เรามีนะครับ ที่อื่นเขายังไม่ทำกันนะครับ เช่นดีสตินแอลชีวิตสายตานะครับ เรามีอ่ะใช่ไหมครับ ของเรามีอยู่แล้วนะครับ คือว่าที่เขา หาจุดขายที่เขาคนอื่นเขายังไม่ทำกันยังไม่มีกันนะครับ เช่นน้ำทับทิมน้ำปัญจะนะครับซิมันริงนะครับ ไหย่าพวกนี้ครับของเรามีตอบโจทย์จะได้ นี่เราหารู้แล้วก่อนนะว่าโอ้คนอื่นเขาไม่มีนะครับ เรามาตรงนี้เราขยันถูกที่แล้วนะ ข้อที่2คือเราต้องเข้ากับนะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็ <coughs> อะไรเอ่ยนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะครับ ข้อที่3นะครับหาเราเป็นคนที่ผู้เชี่ยวชาญ ตอบโจทย์เขาก็ต้องการอะไรนะครับ เช่นเป็นครูนะครับ นี่ถ้าเป็นเขาเป็นชาวนาเหมือนป้าเอป้านางป้ารอยเขาเนี่ย เขาทำได้ทำสวนถ้าเราเอาแอคตาเซนทีนให้กับเขาได้ไหม ให้ย่าเขาซื้อไหมเขาไม่ซื้อ เขาไม่ซื้อสิครับเพราะว่า เขาคนเป็นเกษตรกรเขาต้องการอะไร ต้องการปุ๋ย โอเคเขาต้องการอะไรเราก็เอาเก็ตกินให้เขาไง นะครับ เราแก้ปัญหาให้กับเขาได้ใช่ไหมครับ ครูก็เอาเก็ตกินให้เขานะครับ ยังไม่พูดเรื่องอาหารเสริมเลยนะครับ ใช่เวลาต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วนะครับเขาก็ใช้เก็ตกินนะรู้สึกว่ามันสารจับไวอ่ะมันดีอ่ะเขาก็ซื้อมาถึงณปัจจุบันเนี่ย 7-8 ปีนะครับ <coughs> แล้ว ก็ยังไม่ถึงตอนเป็นลูกค้ากันไม่ถึงเดือน พอดีป้าเอไปเขาโปรยเงินนะครับพระโปรยเงินครับเขาก็ไปแย่งกันไปล้ม ไปหกล้ม ทีนี้ทำยังไงปวดเอวไปนวดยังไงก็ไม่หาย กูว่าเอ้ยเรื่องเส้นเรื่องเอ็นมันน่าจะเอาซิมลิงได้นะเว้ยนะเส้นเอ็นเรื่องเส้นเรื่องเอ็นเนี่ย ซิมลิงก็ว่าเอาแกก็มาซื้อโอเคซื้อจากเพราะว่าเราไว้เนื้อเชื่อใจที่เราเป็นแผนพันธุ์แท้กันแต่เป็นขายประจำกันแล้ว ก็ไปซื้อกินแพ็คหนึ่งนะครับได้กินเนี่ยหมายหายมันปิดทิ้งเลยแกไปโฆษณาเลยป้าแอป้านางตามกันมาหมดเลยผลสุดท้ายเราเห็นไหมครับเพราะว่าเราหาจุดเขา หาสิ่งที่เขาต้องการ เราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ตอบโจทย์เขาได้เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร เห็นไหมเช่นเขาเจ็บเอวเนี่ยเราก็มีซีเมนดิ้งใช่ไหมครับ <coughs> เราหาจุดของเขาได้ เพราะฉะนั้นการที่เรายังไม่รู้3สิ่งนี้นะครับอย่าเพิ่งรู้ลงมือทำนะครับธุรกิจคุณจะขาดทุน แล้วความหวังจะเป็นความสิ้นหวังนะครับเราต้องหาจุดขายก่อนนะครับเราต้องไปหาจุดขายก่อนเราถึงจะไป ซื้อของมาขายได้นะครับ ข้อที่2ก็ แล้วก็คุณต้องหาที่คนที่บริษัทคนอื่นเขาไม่มีอ่ะแต่เรามีเราได้เปรียบใช่ไหมครับเป็นของที่ดีนะครับภาครัฐเอกชนทางในต่างประเทศยอมรับแล้วโอเคนำมันความมั่นคงมีแล้ว ข้อที่3 <coughs> คือเราต้องตอบโจทย์เขาได้เขาชอบหมาและชอบแมวเขาชอบอาหารเสริมชอบเกษตรหรือชอบของใช้ของครัวเรือนเราตอบโจทย์เขาได้ใช่ไหมครับ นะข้อที่4โค้ชจะแถมอีกข้อหนึ่งครับ ยุคนี้คุณต้องขยันทุกที่นะครับ ขยันทุกที่นะครับ อ๋อยุคนี้เป็นยุคโซเชียล การที่เรามาออกกล้องมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณจะสามารถต่อยอดเป็นเครื่องผลิตเงินได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาแบ่งปัน เหมือนครูออกมาสร้างคุณค่ากับสังคมแบ่งปันนะครับ เพราะฉะนั้นครูเองต้องมาไลฟ์สดไม่ใช่ว่าการที่ให้ฟรีนะให้ตอนไหนก็เป็นการให้อยู่แล้ว แต่ถ้าครูเองเปิดคอร์สสอนคอร์สออนไลน์เนี่ยมันต้องตรงเวลาว่าจะ2 ทุ่มหรืออะไร แต่ครูเองบางทีกลางวันมั่งกลางคืนมั่งเนี่ยครับสลับกันไลฟ์แต่ว่าของฟรี แต่ว่าถ้าของฟรีคิดว่ามันไม่มีค่านั่นแหละครับเขาก็เลยมันแต่จริงๆของฟรีมันก็ความรู้ดีๆเนี่ยแหละมาแบ่งปันนะครับ ที่คุณศึกษาเอาคอนเทนต์ดีๆมาแบ่งปันให้พี่น้องทาง YouTube นะครับใน TikTok Facebook นะครับครูจะเอามาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับ ถ้าคนที่ในสนใจนะครับติดต่อมาทาง เฟซบุ๊กของครูผิงก็ได้นะครับ ผิงครูผิงสายเศกนะครับผิงแซ่หลี่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ครูผิงสายเศกอย่างเงี้ยผิงแซ่หลี่นะครับจะรู้กันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเอาออกมาสอนฟรีการที่ให้ฟรีนะให้กลางวันคืนมันก็เป็นการให้อยู่นะการให้ด้วยจิตการแบ่งปันนะครับ ผู้ให้ก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งทำก็มีคุณหว่านพืชเมล็ดพืชอะไรลงไปคุณจะได้แบบนั้นนะครับถ้าคุณ สนใจในกด สั่นใครได้ความตกใจนะครับกดไลค์กดแชร์และติดตามในช่อง YouTube Facebook ครูผิงด้วยนะครับครูผิงสายเศกนะครับครูผิงแซ่หลี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ TikTok ก็ ผิงครูผิงสายเศกนะครับแซ่หลี่นะครับ คุณจะรู้นะครับจะได้ความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหัวใจกดไลค์กดแชร์จะได้เอาความรู้มาแบ่งปันเพื่อเป็นหน่วยกิตนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอ ให้ท่านทุกโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ เป็นคนโดยดังมีอิทธิพลในความดีนะครับ รักและพัฒนาจากครูผิงนะครับ แล้วเจอใหม่กันครับสวัสดีครับ